One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะใน
สวัสดีครับ
coolple Channel นะคะ แล้ววันนี้มาพบกับช่วงกินกับลูกนะคะ
กินกับลูก
หลังจากที่เราห่างหายไปไม่ได้มากินกับลูกนานนะคะ จริงๆก็กินกับลูกทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะวันนี้เราก็มีเมนูสุดแซ่บนะคะ เป็นเมนูที่ป๋อเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ปูดองนะคะ
ปูดอง
เป็นปูไข่ดองนะทุกคนนี่เลยอาจจะเห็นแต่พริกสักนิดนึงนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย กุ้งแช่น้ำปลานะคะ แต่แม่ไม่กินกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
แม่ไม่กิน
แม่ไม่กินปอกกินคนเดียว แล้วก็กลัวเผ็ดเราก็มี
ข้าว
ข้าวมาด้วยคนละถ้วยนะคะ จะมีข้าวนะคะ แล้วก็มีอะไรด้วยป๋อ
มีผักครับ
มีผักด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อกินแล้วมันเลี่ยนใช่ไหม
กินใช่
แล้วก็มีผักด้วย โอเค พร้อมแล้วเราไปเริ่มกินกันเลยนะคะ ขออนุญาตคลุกเคล้าก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้คลุกเคล้า ป๋อ เสียงป๋อคือน้ำลาย ว้าว ทุกคน นี่ เยิ้มเยิ้มจ้า คือวันนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ เราก็เลยไม่ได้หุงข้าว
ซื้อข้าวมาแทน
แทบสุย ไม่มีใครพูดกับใคร ปกติอะแม่เป็นไม่ชอบกินของ
ของดอง
ที่มัน ไม่สุกอะไรเงี้ย แม่ไม่ค่อยชอบกิน แต่ว่าปูดองอะไรเงี้ยกินได้ แต่เนี่ยกุ้งอันเนี้ย
แม่ไม่ชอบ
คิดว่าจะเสียสละให้ป๋อ เสียสละให้ลูกก่อนนะ เดี๋ยวแม่ป้อน แม่ป้อนด้วยความรัก ทุกคน ป้อนให้ลูกชายด้วยความรัก
อืมไม่คาวเลย
ไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ จริงเหรอ
ใช่
แม่ไม่กล้ากินเพราะว่าแม่กลัวมันขาว
แม่ร้อง
ไม่เอา ก็ดื้ออะ ลองหน่อยก็ได้นะ จริงๆเคยลองมาแล้วแหละ ตอนที่ทำงานเพื่อนแบบทำยำเป็นมีกุ้งสดอะไรเงี้ย ก็เคยลองมาแล้ว แต่ว่าพอไม่ใช่เพื่อนทำก็เลยไม่กล้าเอาลองหน่อยนะ
มันอร่อย นะ เปิดประสบการณ์
ไม่มีกลิ่นว่าเป็นกุ้งเลยอะ เหมือนเคี้ยวอะไรหนึบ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 ลงไปอะ ทุกคนชอบกินส่วนไหนของปู
ชอบกิน
ปอชอบกินตรงไหน
ตรงกระดองมันนะครับ
กระดองมัน อ่ะ เป็นแม่เราจะเสียสละให้ลูก ให้ลูกกินกระดอง อ๋อ แต่อันนี้คือเขาลอกออกมาแล้วก็คือกระดองก็คือแต่เปลือก อ่ะจ้ะ แต่เปลือก
อ่ะ
<laughs> ทุกคนดูไข่มันดิ ป้อนลูกก่อนนะ เดี๋ยว เยอะ
อร่อยมากเลย
ป๋อง่วงนอนปะเนี่ย อร่อยมากเลยอย่างเงี้ยง่วงนอนเปล่าเนี่ย รอกินไงทุกคน รอกินนานไปหน่อยก็เลยเกิดอาการง่วง จริงๆแถวบ้านเราอ่ะไม่มีปูดองแบบนี้ขายเนาะ ส่วนมากที่เห็นจะเป็นปูม้าดองหรือว่าเขามีแต่เราไม่รู้ก็ไม่รู้นะ
ถ้ามีส่วนใหญ่จะเป็นแบบตัวเล็ก
ที่เราเคยซื้อมาเนาะ
ๆใช่
อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะเป็นอีกเจ้าหนึ่งทุกคนดูดิ
อุ้ยปก
อ่ะ
เอาไม่เอาเลยปอกกินมาเยอะแล้ว
แม่กินไปแล้ว แม่กินไปแล้วอันเนี้ย อันนี้นัวเนาะ
อืมใช่
อันนี้นัว
อันนี้ น้ำยำมันอัน
เพราะว่ามันมีปลาร้า <laughs> ที่มันนัวเพราะว่ามันมีปลาร้าค่ะ เสียงดูด ทุกคนดูดิ ข้าวใส่ลงไปในนี้ หยด 3 4
เป็นไงแม่
นัวปลาร้ามาก
สุดมากอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมากเนาะ
ใช่
อันนี้นะคะเราสั่ง นี่เนาะ เป็นยำปูไข่ดองนะคะเราสั่งมาจากร้าน ไฮโซปูดองนะคะ ส่วนอีกอันนึงเมื่อกี้ที่เรากินที่มีปลาร้าอันนั้นจากร้านปูดอง444นะคะเพราะว่าวันก่อนเราไปกรุงเทพมาเราก็เลยสั่งกลับบ้านมาด้วยนะคะตอนที่จะกลับบ้านก็คือสั่งแก๊ป ให้แก๊ปมาส่งแล้วก็เอากลับบ้านมาด้วยเอาไปฝากแม่ชุดหนึ่งแล้วก็เอามาที่บ้านนะคะ ดีมากเวอร์
ชอบตรงที่มันไม่มีกลิ่นคาว
ไม่ขาวเลยเนาะป๋อเนาะ
ใช่
กุ้งกับปูป๋อชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบกุ้ง
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ มันเด้งกว่า
มันเด้งสู้ฟันเลยใช่ไหม กุ้งเด้งสู้ฟันอ่ะเป็นยังไงทุกคน
คนบอกไม่ชอบกิน
นี่เราทำให้ป๋อ หาร้านที่อร่อยอร่อยสะอาดสะอาดก็หายากเหมือนกันเนาะป๋อเนาะเพราะว่าเราเคยแบบเหมือนลองกินแล้วมันก็
ใช่ บางร้านมันก็คาว
มันมีกลิ่นคาวนะอันนี้คือคุณภาพมากนะคะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าอร่อยนะคะ
อร่อย
<laughs> งั้นเดี๋ยวแม่กับป๋อขอตัวไปจัดการปูดองที่เหลือ
ปูดองใช่
ให้หมด วันนี้ป๋อพูดน้อยไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะอะไรอะ เขินแล้วมั้ง โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วเลยไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวจริงพูดเก่งมากนะคนนี้ พูดไม่หยุดต้องบอกให้หยุดพูดนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้แม่กับป๋อเนาะ ขอตัวไปกินให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะ อยากให้เราสองคนแม่ลูกมากินอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะป๋อเนาะ
ครับ
ว่าแบบว่าอยากให้เราไปกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แซ่บ
สุดยอด
กินต่อกินต่อกินต่อ